โท วัดจันทร์ฉายพัฒนาราม พระครูอุดมสิทธิวัฒน์ เจ้าคณะตำบลโพนสูง วัดพัฒนาราม
ครับ เลขธูป 817 เด้อ ส่วนเลขขัน
ปัญโญ เจ้าคณะตำบลนาใหม่เขต 3 วัดเทพสิริมงคล เจ้าอธิการจอม จารุโน เจ้าคณะตำบลบ้านม่วง วัดโนนส้มโอ
เป็นเลข 1 กับ 1 ไทย
ท่านพระครูจารุวรรณพิสุทธิ์ พิสุทธิ์ เจ้าคณะตำบลบ้านตาดเขต 1 วัดป่าคำชน
เข้ากับเลขธูป
ปูอยู่ในบาตรอีหยังครับ
ขอ
มาตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เป็นเลขไทย เลข 8 ไทย
ครับ
แล้วก็ 1 1 ตัวเดียวกัน มัน 7 817
817
78
81897 เด้อนะครับ
ไม้บวงสรวงเลยนะคะ ท่านที่มีปัจจัย
817897
เชิญที่เครื่องบวงสรวงนะคะ
817897 เด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย
หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงก็จะ
ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ 817897 นะครับ
ซึ่งวันนี้
ครับ 817897
มีพระคุณเจ้า 10 รูป
ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับคุณแม่ 817897 เด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยนำกัน อ่านครับ อยู่ในอันบาตร แล้วก็อยู่ในมันกระถางธูป
เรียนเชิญพี่น้องเราที่มาร่วมงานบุญนะครับ เข้าประจำที่
817897 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็มารับชมก็มาร่ำรวยนำกัน รวยรวยรวยด้วยกันวันนี้
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
8187 ตรงกระถางธูปเด้อ
ซึ่งกำหนดการนั้น
ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ
10 นาฬิกา 30 นาที ประธานท่านนายอำเภอ ท่านสุชาติ คำมณี เดินทางมาถึงบริเวณพิธี
ร่ำรวย ร่ำรวยวันนี้
ประธาน หลังจากนั้น
สาธุ สาธุ รวย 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 รวย
พิธี
ใครได้มาทำบุญ
บูชา
มาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อ อิ่มบุญร่ำรวยกลับบ้านกันทุกคนนะครับ
นะครับ ซึ่ง
อิ่มบุญร่ำรวยกลับบ้านเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ
ที่รับรองที่ราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล พิธีกรเจ้าหน้าที่อารักษ์พระปุริส พระสงฆ์เป็นพระพุทธองค์ สงฆ์เจริญประธานพิธียศพระครูถาวรคุณ พระสงฆ์เจริญมงคลคาถา เจ้าหน้าที่ไทย จากนั้นท่านประธานพิธีผู้เกียรติก็จะจตุ ธรรมพระสงฆ์
เอามาเบิ่งอีกนะครับ
วันนี้เราได้ท่านนายอำเภอกุดชุมซึ่งเป็นประธาน
ส่วนตัวธูปนะครับ ธูป 817 นะครับ ตัวเลขธูป 817 ขันน้ำมนต์ 897 เด้อพี่น้องเด้อ
ด้วย
ขันน้ำมนต์ 897 นะครับ เลขธูป 817 นะครับ
การรำเปิดงาน
ร่ำรวย ร่ำรวยวันนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
ประธานพิธีอาจารย์ทุกท่านร่วมกันวางผ้าไตร ซึ่งผ้าไตรนี้ก็จะขึ้นไปวางภายในอุโบสถครับ ในโอกาสนี้